ก่อนกินผักชีต้องรู้4ข้อนี้ค่ะ โอ้ยผักชีมีประโยชน์มากมายนะคะ แต่เชื่อไหมคะก่อนที่เราจะกินผักชีเนี่ยพี่ปลาบอกเลยว่า สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับเขามี4ข้อที่สำคัญสำคัญนะคะ เราต้องรู้ประโยชน์ของเขาแล้วก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนกินผักชีมีอะไรตามพี่ปลามาเลยนะคะ โอ้โหผักชีนะคะ ผักก้นครัวที่เรารู้จักกันดีแม้จะมีกลิ่นแรงเป็นเอกลักษณ์แต่ผักชีก็เปี่ยมไปด้วยสรรพคุณหลายอย่างตั้งแต่รากจดใบค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราไม่ควรมองข้ามการรับประทานผักชีต่อไป โอ้ยมารู้จักผักชีกันเลยนะคะ ผักชีไทยเป็นผักที่มีสีเขียวทั้งต้น แต่มีรากนะคะเป็นสีขาวค่ะ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี เขาบอกเลยนะคะ ผักชีทุกส่วนสามารถนำมาเป็นเครื่องเทศปรุงอาหาร แล้วก็เป็นยารักษาโรคหรือเป็นน้ำกระสายยาก็ได้นะคะ และสามารถนำมาใช้ประกอบอาหารหลากหลายชนิดได้ แต่ที่นิยมมากที่สุดก็คือ การนำผักชีมาโรยหน้าอาหาร ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มสีสันและก็แต่งกลิ่นอาหารให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นอีกค่ะ เรามาดูเลยนะคะ คุณค่าทางโภชนาการ ผักชี100 กรัมค่ะ ให้พลังงาน 23 แคลอรี่ แล้วก็ให้สารอาหารที่สำคัญได้แก่คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล เส้นใย ไขมัน โปรตีน รวมถึงวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญได้แก่ วิตามิน A เบต้าแคโรทีน ลูทีน ซีเซนทีน โอ้แล้วก็วิตามินอีกหลายโตเลยนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูประโยชน์ของผักชีกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ส่งเสริมระบบการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้นะคะ เชื่อไหมคะว่า ผักชีจัดว่าเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้อาหารนะคะ ตำรายาแผนไทยนิยมใช้ส่วนผล ซึ่งมีสรรพคุณนะคะในการกระตุ้นกระเพาะอาหารและลำไส้ให้ขับน้ำดี และขับน้ำย่อยออกมามากขึ้น ช่วยย่อยอาหารและช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้น นอกจากนั้นน้ำมันหอมระเหยของลูกผักชี ยังมีสารยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 ผักชีมีประโยชน์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ใบผักชีมีกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระสูง ได้แก่สารกลุ่มฟลาโวนอยด์สารกลุ่มแลคโตน และก็สารกลุ่มฟีนอลิกค่ะ สารกลุ่มแทนนินและน้ำมันหอมระเหย จากผลการศึกษาวิจัยพบว่า ใบและลำต้นของผักชี มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูง มีสรรพคุณต่อต้านอาการชัก ปกป้องเซลล์สมองจากการถูกทำลาย ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา แล้วก็ช่วยย่อยอาหารได้ด้วยนะคะยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ข้อที่ 3 ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ผักชีเป็นเครื่องเทศที่มีรสชาติเผ็ดร้อนค่ะ มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งกลุ่ม เฮเทโรไซคลิกเอมีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่เกิดจากการรับประทานอาหารปิ้งย่าง จากการศึกษาวิจัยหลายๆชิ้นก็ยืนยันตรงกันว่าผักชี สามารถทำให้การก่อตัวของสารกลุ่มดังกล่าวเนี่ยให้ลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ ข้อที่ 4 ลดน้ำตาลในเลือด ส่วนของเมล็ดและก็น้ำมันหอมระเหยของผักชี มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด โดยเพิ่มการหลั่งสารอินซูลิน อย่างไรก็ตาม ในผู้ป่วยที่มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ หรือรับประทานยาลดระดับน้ำตาลในเลือดอยู่แล้ว ควรรับประทานอย่างระมัดระวังมากๆนะคะ ข้อที่ 5 โอ้โห ช่วยบำรุงสายตาค่ะ แล้วก็ต่อต้านการอักเสบ เชื่อไหมคะ ในผักชี100 กรัม จะมีเบต้าแคโรทีนสูงถึง 3,930 ไมโครกรัมค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ จากการศึกษานะคะ พบว่าสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณสูงในผักชี มีสรรพคุณที่ช่วยต่อต้านการอักเสบของเซลล์ในร่างกาย สารเบต้าแคโรทีนยังมีส่วนบำรุงสายตา แล้วก็ทำให้การทำงานของสายตาเนี่ยเป็นปกติด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้ละพี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลานะคะ ผักชีมีประโยชน์จริงๆค่ะ ถ้าเรารับประทานดีๆนะมันสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ในเรื่องของผักชีและข้อที่ควรรู้ก่อนรับประทานผักชีค่ะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ โอ้โห ไอเดียการใช้ผักชีเพื่อสุขภาพนะคะ มีการนำผักชีมาใช้เป็นยาแผนโบราณมานานแล้ว เนื่องจากสามารถใช้เป็นยาได้ทั้งต้น ตั้งแต่ใบเมล็ด ราก และก็การนำผักชีมาใช้เพื่อสุขภาพตามตำรายาไทยมีดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เมล็ดผักชี โอ้โห สามารถใช้รักษาแผลบรรเทาอาการปวดฟัน รักษาโรคบิด แก้ริดสีดวงทวารหนัก บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้น กระตุ้นต่อมในกระเพาะอาหารและลำไส้ เพิ่มน้ำดีให้มากขึ้นนะคะ แก้การถ่ายเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายเป็นมูกค่ะ 2 ใบผักชี เป็นยาบำรุงธาตุในร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน แก้หวัด ลดอาการวิงเวียนศีรษะ รักษาอาการอาหารเป็นพิษ แก้กระหายน้ำ แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ข้อ 3 ต้นสด ต้นสดนี้ทำให้เราเจริญอาหาร ช่วยขับเหงื่อขับลม ทำให้เจริญอาหารมากขึ้น ละลายเสมหะ แล้วก็ใช้รักษาโรคริดสีดวงทวารได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 รากผักชี รากผักชีก็ใช้เป็นน้ำกระสายยา ช่วยขับพิษ รักษาโรคหิด รักษาโรคอิสุกใส โอ้ยดีจริงๆเลยค่ะ โอ้ยไอเดียการกินผักชีเพื่อสุขภาพมีอะไรบ้างคะ เชื่อไหมคะ เรานิยมนำผักชีมาใส่อาหารหลายอย่างเช่น เมนูต้มยำ โรยหน้าอาหาร หรือนำมารับประทานสดเป็นผักเคียงจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ มีเมนูไหนน่าสนใจตามมาเลยค่ะ ข้อที่ 1 ยำผักชีไข่ต้ม อุ้ยอร่อยมากเลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็เริ่มจากต้มไข่ให้สุกตามความชอบ เสร็จแล้วก็นำไข่มาปอกเปลือกนะคะ ตำกระเทียมและพริกให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลามะนาวปรุงรสตามที่เราชอบ พักเอาไว้นะคะ หั่นมะเขือเทศ ซอยผักชีแบบหยาบๆ จากนั้นก็ผ่าครึ่งไข่ต้ม นำส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกเคล้ากัน จัดวางไข่ต้มบนจาน แล้วก็นำน้ำยำมาราด แล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟ อร่อยมากเลยค่ะ พี่ปลาว่ามันสุดยอดจริงๆเลยนะคะ หรือนะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกก็คือหมูต้มผักชี หมูต้มผักชีอร่อยมากเลยนะคะ หมูต้มผักชีเป็นยังไงล่ะคะ ก็เริ่มจากการหั่นหมูให้เป็นชิ้นบางๆ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไป ต้มจนกว่าหมูจะเริ่มเปื่อย จากนั้นทำไงคะ ใส่ขิงซอย มิโซะ น้ำ แล้วก็เทียมสับที่เตรียมไว้ลงไป แล้วก็ชิมรสตามที่เราชอบเลยค่ะ หรือง่ายๆนะคะ ต้มจืดหมูสับผักชี อุ๊ย อร่อยมากนะคะ กลิ่นของเขาจะหอมชวนรับประทานมากมาย แล้วทำยังไงล่ะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ เริ่มจากนำผักชีไปล้าง ซอยหยาบๆพักเอาไว้ ตัดรากผักชีออกค่ะ แล้วเราก็หมักด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ พริกไทยดำ แป้งมัน ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย จากนั้นคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ พี่ปลาบอกเลย ใส่ผักชีลงไป คลุกหมูบดกับผักชีให้เข้ากัน ตั้งหม้อใส่น้ำด้วยไฟกลาง ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เมื่อน้ำเดือดให้ปั้นหมูสับเป็นก้อน ใส่ลงไปต้มต่ออีก 5 นาที ปิดไฟ ตักขึ้นเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ แถมยังมีประโยชน์นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่ปลาบอกสำคัญจริงๆเลยค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะรู้แล้ว อุ้ยผักชีมันมีประโยชน์เลยค่ะ แล้วสิ่งที่เราต้องรู้ในการรับประทานผักชีมีอะไรบ้างคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อควรระวังในการรับประทานผักชีมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ โอ้โห ข้อที่ 1 สำหรับผู้ที่มีประวัติแพ้พืชวงศ์ผักชีนะคะ เช่น พวกยี่หร่า ขึ้นช่าย เทียนข้าวเปลือก กระเทียม และหอมใหญ่ เราต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานผักชีจะดีที่สุดค่ะ เนื่องจากอะไรเหรอคะ เนื่องจากผักชีจะก่อให้เกิดอาการแพ้ค่ะ เช่นผื่นแพ้สัมผัส ผดผื่นคัน ทำให้ผิวไวต่อแสงแดด เพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งผิวหนัง ทำให้เยื่อบุจมูกและก็ตาอักเสบด้วย อาจจะทำให้เกิดอาการหลอดลมเกร็งตัวได้นะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่า ไม่ควรรับประทานผักชีในปริมาณที่มากเกินไปค่ะ เพราะผักชีจะมีโพแทสเซียมสูง อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ดังนั้น บางคนนะคะบอกว่าทานผักชีต้มหรือปั่นเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้ล้างไตให้สะอาดต้องดูนะคะ เพราะว่าอะไรคะผู้ป่วยโรคไตควรเลี่ยงเด็ดขาดมันจะเกิดอันตรายขึ้นได้ค่ะอันนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่ 3สำหรับคนทั่วไปการรับประทานผักชีในปริมาณมากอาจทำให้มีกลิ่นตัวแรงขึ้น ทำให้เกิดอาการตาลายแล้วก็หลงลืมได้ง่ายดังนั้นควรรับประทานแต่พอดีในขณะที่ใช้ประกอบอาหารค่ะข้อที่ 4 ผักชีเป็นผักพื้นบ้านที่ใช้เพิ่มกลิ่นหอมชวนรับประทาน และเพิ่มรสชาติในอาหารด้วยมีสารอาหารที่ดีต่อร่างกายหลายด้าน แถมยังอัดแน่นไปด้วยสรรพคุณที่เป็นยานะคะ เพราะเต็มไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุสำคัญโดยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ใช้เป็นยาได้ทั้งต้นช่วยบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดี แต่ที่สำคัญนะคะต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมพี่ปลาพูดแล้วนะคะว่าของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้านการที่เราจะรับประทานอะไรเราต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะถึงตอนนี้ละพี่ปลาบอกเลยว่าการเลือกรับประทานอาหารสำคัญมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะเชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ